ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมนนซ่านะครับ อยู่กับเกม line rangers นะครับ มาเถอะ เข้าเกมเบย ตึงตึง ตึง ตึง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  รอข้อมูลอัปเดตใหม่ครับ เอิ่ม เร็วครับ นี่ครับ โอ้โห พุ่งกระฉูดมาก โอเค ลุย ได้ขนนกวิเศษครับ คือเพื่ออะไร เออ ระดับโลกเราก็ไม่ได้เล่นนะ ขนนกสิบอันเช่นเคยครับ อืม โอเค จะมีกาชาสามร้อยเพชรนะครับ ผมว่าคนสร้างน่าจะแบบใช้ความคิดนิดนึง มีกาชานี่ทำไมไม่แจกเพชรอ่ะ เออ แจกแบบสามร้อยเพชรไปเลยให้แบบเสี่ยงเอาใครจะได้เทพจะได้กากเทพสุ่มเอา ไม่เป็นไรครับ เข้าเรื่องครับ ตะลุยต่อ ลุย ลุย มาครับ ไม่สนครับ ตะลุยต่อไปครับ เอ้ย ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ฟีดไป เดี๋ยวเรียกพี่เยลโล่แกออกมาก่อน เรียกโคนี่ปีระเบิดออกมาด้วย อมตะไปครับ ไม่มีประโยชน์แต่ก็จะใช้ครับ ให้มันแบบชิดฐานไปแบบชิดร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยฮะ บางมวยไทยที่ผมจะพยายามไม่เรียกนะ เพราะว่าค่อนข้างกระจอก อื้อหือฟาด เรียกท่านผู้นำกับ เรียกท่านผู้นำไปก่อนนะท่านผู้นำ อือท่านผู้นำ รองผู้นำครับแล้ว อ้าว กำ รองผู้นำ ยังไม่ถึงเลย แบบเมื่อกี้รองผู้นำหันตูดให้ท่านผู้นำแบบท่านผู้นำคงคิดเอ้ยเม้นเม้นอย่าหันมาอย่าหันมานะโอเคครับก็ อัปเกรดดีกว่า เราคงต้องขายตัวเอาเงินซะแล้วนะครับ ความจริงไอ้พวกนี้มันเก็บเอาเพชรได้นะแต่ ไม่เอาเดี๋ยวครับ ผมไม่ได้เล่นสายแบบสายรอคอยฮะ มาได้มาสามพันหก ก็ยังไม่พอ เอาสไตล์นี่ไปไกลๆเลยไป นั่นแหละ เงินใกล้พอแล้วนะครับ พวกนี้ค่อนข้างจะไร้ประโยชน์นะขายทิ้งดี นะฮะ มาดูสะสมกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว น่าได้แล้วหนึ่งอัน ตื้อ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 อ้าได้แล้วหนึ่งอัน ตื้อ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 โอเค เอ้ย ranger เรามี max ตัวหนึ่งนี่หว่า ตัวมูนอ่ะ เออ complete เอาไปแล้วนี่หว่า อืมมีตัวไหน max อีกมั้งเลยผมลืม โอเคลุยอ่ะเดี๋ยวลืมอัพแน่ ไม่เป็นไร เราจะตะลุยต่อไปเดี๋ยว โอเค ตะลุย <coughs> จัดฟีดไป เอาเบาโฟกัสก่อนเดี๋ยว <coughs> อัพไป อัพไป เอ้ย บาเอ้ย ทนาธนาโด <coughs> อมตะ คือแร่เรามันแบบช้าเกินเออ ยิงแป๊บตูม bye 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 โคนี่ออกมา โอเคครับได้เวลาฉากพระเอกนะนี่ไม่ใช่พระเอกเอาพระเอกออกมาแล้วปิ้ว แกะน้อย เดี๋ยวเรียกคณะต่อต้านออกไปก่อนครับ เออไป นี่ครับท่านผู้นำกับรองผู้นำและคณะต่อต้านมาครับไม่มีใครหยุดยั้งเราได้นะครับตัวอื่นก็เป็นแบบผู้ร่วมแผนการนะ ออกมาอันนี้ก็รองคณะต่อต้านนะครับเรียกรองผู้นำอีกหนึ่งท่านนะ ท่านผู้นำอีกหนึ่งคนนะครับแล้วเปลี่ยนกับทีม A ครับแล้วเรียก เราเรียกพวกลูกลูกกระต๊อกออกไปโคนโคบี้นี่อดีตบอสนั่นเนี่ยเป็นเป็นอะไรดีให้ยศอะไรดี ไม่รู้อะ แต่โคบี้นี่ถือว่าโหดนะ แบบ stage เคลียร์ครับ น้ำยาชุบชีวิตเคลียร์โบนัสโอเค ตื้อดึงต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 ึง โอเคครับ กลับมาเหมือนเดิมครับอัปเกรดครับ อัพแรกสูงสุดครับ โอเคครับแค่นี้ก็เรียก Hitman ได้แล้วนะ เดี๋ยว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  มีเงินพอจะทำอะไรได้ไหมเนี่ย อัพบ้านได้อย่างเดียว อย่างน้อยก็ไม่ต้องแตกเร็วแล้วโอ้ยโทษครับ โอเคลุย ลุยไม่รู้จบดีกว่า ลุยเลย แต่ละคนทำคะแนนได้ไว้สุดยอดทั้งนั้นเลย ลุย เดี๋ยวเรียกโคนี่กินนาเรียไปก่อนครับตุ่ม มาตุ้มตุ้มทำไมตุ้มทำไมเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึง นะ มันจบแล้วแก โคบี้ไอติมมรณะออกมาแปะ bye bye ออกมา อือแปะ bye bye เมทิโอตุ่มตุ่มตุ่มโหดใช่ไหมโหดโหดเอ้ยบาวมวยไทยต่อยมัน ท่านผู้นำ ข้าขอเรียกท่านปิ้วแปะรองผู้นำออกมาเอ้ยเดี๋ยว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 อย่าพึ่งโอ้ยโอ้ยเต็มโอ้โหรองท่านผู้นำเป็นเลยไหม คณะต่อต้านออกไปตบมันลูก อ่ะอันนี้อันนี้หน่วยรบพิเศษครับหน่วยรบพิเศษ โอเค โอเคครับเรียกหน่วยรบพิเศษออกไปไฟมันก่อนนะ เออท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมตัดคลิปแป๊บนึงเดี๋ยวมา <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมเรามาต่อกันเลยนะครับ นะลุย โอเคครับเรียกท่านผู้นำต่อไปครับ อืมไอ้นี่ก็จิ้วจังเลย ท่านผู้นำจะตายอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกหน่วยสนับสนุนออกไปก่อน โอเค เอาไปกิน โอ้ โอ้ย ดูท่าครั้งนี้เราจะได้มากกว่าเดิมนะฮะ <coughs> รู้สึกว่าพอได้หน่วยเนี่ย <coughs> โอ้ยโทษครับ หน่วยสนับสนุนเรานี่จะเป็นแบบเป็นประโยชน์มากยิงแบบ เอาชิชิไปยันไว้ก่อนครับ <coughs> โอเค <coughs> ตอนนี้เราน่าจะยันเกมได้สักพักหนึ่งอยู่นะ <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ยมันใกล้เข้ามาแล้วมันใกล้เข้ามาแล้ว อืมนั่นแหละ อืมฮิตแมนตู โอเคครับน่าจะแพ้แล้วนะฮะ เอาฮิตแมนไปยัน เอาไปยิงให้สเปซก่อนเนี่ยพอฮิตแมนนี่ตีแบบ ตีแบบแรงมากอ่ะเออ บางมวยไทยยันยันเอาไว้ยันไม่อยู่แล้ว โอ้โห มาเป็นชุด โอ้ย กำเวน แม่แสงเนี่ย ว้าว รีเวิร์ดอย่างน้อยก็ได้มากกว่าเดิมเอาอะไรอ่ะก็ได้จองอยู่เนี่ย คือแบบ โอเคครับ stage พิเศษประจำวัน ใช้เพื่อนหน่อยครับ stage นี้ค่อนข้างง่ายนะแต่ก็ยังใช้เพื่อนนะ นี่ครับมอลลี่ผู้ปั่นขี้ครับดูดูมันแบบ มันนั่งกกแล้วมันก็ปั่นน่ะเออ เออ นั่นแหละยึดได้ จิ้ว เราต้องรีบปิดเกมนะเรียกหัวหน้าแล้วก็ แล้วก็หน่วยสนับสนุนนะครับแล้วก็รองหัวหน้าครับ แรงจริงไรจริงครับพวกนี้ จิ้ว โอเค stage clear เคลียร์โบนัส โอเคครับนะคลิปนี้ขอจบคลิปอย่างเท่านี้นะครับ นะเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย